สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะวันนี้รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับยังพูดถึงเรื่องของวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับศาสนานั่นเองนะครับนักเรียนก่อนอื่นคุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการ เปิดภาคเรียนที่สองนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่วันนี้นักเรียนก็ยังคงการเรียนกันอยู่ที่บ้านในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นั่นเองนะครับนักเรียน อ่าทีนี้คุณครูให้นักเรียนดูภาพนะครับว่าตอนนี้น่าจะเป็นภาพอะไรนะครับวันฉัตรมงคลวันรัฐธรรมนูญหรือวันจักรีนะครับลองดูนะครับแล้วก็ลองตอบกันดูต่อมาอันนี้นะครับเป็นภาพอะไรวันฉัตรมงคลวันจักรีหรือวันพ่อนะครับแล้วก็ภาพต่อมาน่าจะเป็นภาพของวันอะไรก็คือวันปิยมหาราชวันฉัตรมงคลหรือวันจักรีแล้วก็ภาพสุดท้ายนะครับอันนี้วันแม่วันฉัตรมงคลหรือวันจักรีนะครับอันนี้ถ้าเราดูก็ตอบได้เลยว่าเป็นวันแม่นั่นเองนะครับอ่าทีนี้มาดูสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้กันนะครับเมื่อนักเรียนเรียนในเรื่องนี้ก็คือ อธิบายความสำคัญของวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับศาสนาได้นะครับ ศาสนาพุทธนะครับก็คือเรียกว่าพุทธศาสนิกชน คัมภีร์คำสอนก็คือพระไตรปิฎกศาสนาก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับนักเรียนทีนี้ศาสนาพุทธเนี่ยนี่ก็คือรูปแบบและก็วิถีชีวิตของผู้คนนะครับที่อยู่ในศาสนาพุทธนะครับว่าจะต้องเข้าวัดทำบุญนี่ก็คือรูปแบบของโบสถ์วิหารต่างๆของศาสนาพุทธนะครับศาสนาพุทธก็จะมีการแต่งกายนะครับพระก็จะมีรูปแบบหรือสัญลักษณ์ของพระก็คือห่มจีวรนั่นเองส่วนการแต่งกายของบุคคลที่เข้าวัดก็แต่งกายเรียบร้อยแต่งกายด้วยชุดไทยแบบนี้นะครับนักเรียนต่อมา นักเรียนรู้จักวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใดบ้างนะครับแล้วก็เราจะเวียนเทียนกันในวันสำคัญได้อย่างไรมาดู วันมาฆบูชาเป็นวันอะไรเขาบอกว่าวันมาฆบูชาคือวันจตุรงคสันนิบาตขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามก็คือหนึ่ง พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์ทุกองค์ล้วนเป็นพระอรหันต์ และก็พระสงฆ์ทุกองค์ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาและก็เป็นวัน พระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะครับก็คือขึ้นสิบห้าค่ำนั่นเองนะครับนักเรียนทีนี้วันมาฆบูชาเขาบอกว่า พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับก็คือทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ วันมาฆบูชาก็คือเป็นวันพระธรรมนะครับหรือวันหยุดราชการเป็นวันกตัญญูแห่งชาตินะครับ วันมาฆบูชานะครับปางแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในอริยบทนะครับประทับนั่งขัดสมาธิพระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้นนะครับแล้วก็จีบ นิ้วพระหัตถ์ไว้เสมือนพระอุระหรืออกนะครับเป็นกิริยาทรงประทานโอวาทปาติโมกข์นั่นเองนะครับต่อมาวันวิสาขะคือวันอะไรก็คือวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับนักเรียนวันวิสาขบูชานะครับเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่พระราช อุทยานนะครับลุมพินีวันระหว่างกรุงกบิลพัสกับเทวหะนะครับเมื่อเช้าวันศุกร์ที่สิบห้าค่ำเดือนหกปีจอก่อนพุทธศักราชนะครับแปดสิบปีนะครับต่อมา วันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คืออะไรก็คือเมื่อพระชนมายุครบสามสิบห้าพรรษาณร่มไม้นะครับศรีมหาโพธิ์ฝั่งแม่น้ำเนรัชรานะครับตำบลอุรุเวลาเสนานิคมในตอนเช้าเมื่อวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนั่นเองและ วันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานคือวันไรหลังที่ตรัสรู้ไปแล้วได้ประกาศเป็นพระศาสดาและโปรดเวนยวัยเวนยสัตว์ที่ สี่สิบห้า ปีนะครับพระชนมายุได้แปดสิบพรรษาก็เสด็จดับขันปรินิพพานเสด็จดับขันปรินิพพานนะครับใช้กับพุทธเจ้าแต่จริงๆแล้วการเสด็จดับขันปรินิพพานก็คือการตายหรือการเสียชีวิตนั่นเองนะครับนักเรียนทีนี้วันวิสาขบูชาตรงกับวันใดมีความสำคัญอย่างไรมาดูกันวันวิสาขบูชาก็คือหลักธรรมสำคัญที่ควรนำปฏิบัติได้แก่กตัญญู อริยสัจสี่และก็ความไม่ประมาทนั่นเองนะครับนักเรียนอ่าก็คือเป็นวัน พระพุทธนะครับวันสำคัญของโลกแล้วก็เป็นวันหยุดราชการนะครับทีนี้วันอัฐมีบูชานะครับเป็นวันคล้ายวันเถลิง พุทธสารีระก็คือวันเผานั่นเองนะครับต่อมา วันอัฐมีบูชาเป็นวันคล้าย วันถวายพระเพลิงพุทธสรีระนะครับไม่ใช่เป็นวันหยุดราชการนะครับนักเรียนทีนี้มาดูนะครับเป็นหลักธรรมสำคัญก็คือไตรลักษณ์ก็คืออนิ อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองนะครับวันอาสาฬหบูชามีความสำคัญอย่างไรก็คือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเป็นวันแสดงปฐมเทศนานะครับอากัมปจวัตสูตรนะครับแล้วก็เกิดอริยสงฆ์องค์แรกนามแรก นะครับ ชื่อว่าพระเจ้าโกธัญญะนะครับ แล้วก็พระรัตนตรัยครบองค์สามอย่างสมบูรณ์นะครับ ในวันนี้ก็คือเป็นวันหยุดราชการแล้วก็เป็นวันของพระสงฆ์นะครับ ในวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา นักเรียนเคยทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นคำถามต่อมาสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำลงในสมุดก็คือวันหยุด ราชการนะครับ ที่นักที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกลงในหน้าข้อความที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายผิดลงในหน้าข้อความที่ กล่าวผิดเกี่ยวกับวันหยุดของพระของศาสนานั่นเองนะครับเรียนอ่านนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนใบงานลงในสมุด แล้วก็เขียนข้อที่หนึ่งคืออะไรสองคืออะไรสามคืออะไรสี่คืออะไรจนถึงข้อที่เก้าแล้วเสร็จแล้วนักเรียนเขียนว่าข้อหนึ่งถูกหรือไม่ที่เขาบอกมาสองถูกหรือผิดแบบนี้นะครับนักเรียน หวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวันหยุดราชการที่เกี่ยวข้องกับศาสนาได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ